ครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกันนะครับกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle วันนี้ มาพบกับจิ้งจกแห่งตัวร้ายนะจิ้งจกร่าง Evil นะครับผมพอไม่ใช่ร่างคนดีหรือว่าไม่ใช่ร่างมนุษย์ดัดแปลงปกติเนี่ยมันกลายเป็นจิ้งจกไปเลยอ่ะคือคุณผมว่ามันเหมือนจิ้งจกตรงนี้มันมีหางไงแล้วก็แบบตรงผิวอ่ะมันมีคล้ายๆกับเป็นตุ่มๆอะไรเงี้ย มันดูเหมือนว่าเป็นจิ้งจก เลิกจิ้งจกกันแล้วนะก็ข้างตู้ตัวใหม่21นะครับเป็น21เวอร์ชันแบบร่าง Evil ร่างแปลงร่างแล้วมันจะไม่ใช่21ร่างมาจินนะถ้าเป็น21ร่างแบบร่างตัวร้ายอ่ะมันจะเป็นร่างมาจินที่ผมพูดถึงคือร่างอีกร่างหนึ่งที่ว่าตัวยังเป็นสีชมพูอยู่เป็นตัวสีชมพูสีแดงๆอยู่แต่ว่าเนี่ยมันเป็นอีกร่างหนึ่งแล้วไงก็เลยหมายความว่ามันจะสามารถยืนลิงก์กับตัว21สีแดงตัวเก่าได้ในร่างต้นนะครับหรือว่าร่างแปลงก็ลิงก์ด้วยกันได้เพราะว่าไอตัวเก่าเนี่ยร่างเนี่ยมันคือร่างแปลงของมันดังนั้น ถ้าคุณไม่ได้เปิดหาตัวใหม่21ตัวหน้าตู้ตัวใหม่หรือว่า อยากจะหา21คู่ลิงก์มาแชร์เพิ่มนอกจากตัวฟรีเนี่ยใช้ตัวเก่าสีแดง ECA เล่นไปก็ได้เหมือนกันนะครับว่าแล้วผมก็ขอมาใส่เพิ่มแล้วกันเอามาใส่แทนใครดีล่ะเอามาใส่แทน17เนาะ แล้วก็ใส่นี่ครับ21แดงนี่แหละจะได้แบบมีคู่หูเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าคุณมี21ตัวใหม่ก็คือสามารถใส่21เพิ่มได้อีก1ตัวนะการว่ามี21ในทีมอยู่4คนด้วยกันมาครับเรามาเริ่มดูความสามารถกันเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลานะครับตรงนี้ผมมีอยู่ 55% ลิงก์ก็อัพมาประมาณนี้เวล7ถึงเวล5นะครับ ก็มาเริ่มดูกันเลยเริ่มจากอย่างแรกก็คือเรื่องของความสามารถท่าไม้ตายนะครับจะเป็นการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 50% เลยนะเป็นเวลา4 turn กึ่ง stack นั่นเองก็มีแค่นี้นะครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์ debuff อะไรเพิ่มเติมนะครับตี Supreme Damage buff ตัวเองเพิ่ม ATK Defense 50% 4 turn ส่วนต่อมานะครับความสามารถ passive อย่างแรกตรงนี้มีฉาก intro นะครับเป็นตัวละครข้างตู้ที่มีฉากเปิดตัวเหมือนกับพวกซามัสเหลืองเลยประมาณนั้นซึ่งฉากเปิดตัวของเจ๊แกก็คือทำให้ ในช่วงเวลา4 turn แรกเนี่ยได้รับ ATK Defense บวก 120% แล้วก็มีโอกาส Great Chance ในการติดเป็นเบิ้ลท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผมอันนี้คือเป็น Great Chance เพื่อจะเบิ้ลไม้ตายนะไม่ต้องมาลุ้นติดเบิ้ลธรรมดาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็น Great Chance 70% เป็นท่าไม้ตายเลยใน4 turn แรกที่เริ่มมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า พ้น4 turn เนี่ยเข้าสู่ turn ที่5มันจะเป็นกลายเป็นว่า มีโอกาส high chance ในการติดเบิ้ลไม้ตายขึ้นมาแทนนะครับแค่นี้นะแต่ว่าไอเรื่องของการบวก ATK Defense 120% เนี่ยก็จะหายไปเลยเปลี่ยนจากแค่ว่า ATK Defense หายแล้วก็โอกาส Great Chance ในการเบิ้ลไม้ตายเนี่ยเป็น High Chance แทนนะครับผม4 turn แรกเก่งเอาง่ายๆความสามารถต่อมานะครับตัวนี้จะมีการตั้งต้นคิบวก3 ATK Defense บวก 110% บวกเยอะมากสำหรับการตั้งต้น แล้วก็มีการบวก ATK อีก 90% นะครับเมื่อทำการโจมตีบวกหลังยิงเพิ่มด้วยนะครับพร้อมกับป้องกัน damage ติดตัวอีก 21% เมื่อเจอศัตรู1ตัวเท่านั้นนะครับเจอด่านตัวเดียวเนี่ยสามารถกัน damage ได้เจอด่านศัตรูหลายตัวก็จะเสียความสามารถในการกัน damage ไปซึ่งส่วนใหญ่ก็สมัยนี้เจอตัวละครด่านตัวเดียวเป็นปกติอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ความสามารถต่อมาก็มีโอกาส High Chance ในการตีติด Critical Hit นะครับเมื่อเจอศัตรู2ตัวหรือว่ามากกว่า ก็คือเจอตัวเดียวได้กัน damage เจอ2ตัวเสียกัน damage แต่ว่าได้โอกาสในการคีขึ้นมาความสามารถต่อไปนะครับหมายเลข21ตัวนี้จะสามารถตีติด critical ได้เลยถ้าหากว่าตัวนี้มี HP ที่ 60% หรือว่าต่ำกว่าหรือถ้าหากว่าศัตรูที่เราโจมตีเนี่ย มีเลือดอยู่ที่ 30% หรือว่าต่ำกว่าก็จะทำการตีติด critical ได้เลยทันทีนะครับเอาไว้แบบเน้นจัดการปิดฉากไปเลยนะถือว่า โอกาสในการคีการันตีของมันเนี่ยก็ไม่ได้ทำยากเกินไปนะขอแค่เราเลือดต่ำหรือว่าขอแค่ว่าศัตรูใกล้ตายเนี่ยก็สามารถตีคีได้อย่างน้อยก็ถือว่าดีแค่ไหนแล้วที่ว่า 55% เนี่ยมีทั้งโอกาสในการคีแล้วก็มีทั้งโอกาสในการเบิ้ลแล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็คือ21ตัวนี้จะทำการฮิวเลือด 30% นะครับเมื่อทำการได้ Final Blow หรือว่าทำการปิดฉากนั่นเองนะเวลา last shot ศัตรูได้ก็คือได้ฮิวเลือดเด้งขึ้นมาด้วยประมาณนี้อันนี้คือความสามารถทั้งหมดนะครับเป็นตัวละครข้างตู้ที่เก่งมากอันนี้คือไม่ใช่ตัวละครข้างตู้แบบว่าเอามา support ทีมนะเป็นตัวละครข้างตู้ที่ว่าทำ damage ให้ทีมได้เลยเพราะว่าบวกเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือจะเก่งแค่4 turn แรกจากฉาก intro ไงเพราะว่ามีการบวก ATK Defense เพิ่มขึ้นมาถึง 120% พอหมด4 turn ไปก็คือก็จะเสีย buff ตรงนี้ไปเลยนะครับทำให้พลังดิบของเธอก็จะไม่ได้เยอะเท่ากับตอนแรกๆแล้วประมาณนี้ ส่วนที่เหลือคือโอเคหมดนะมีการตั้งต้นเยอะมีการบวกหลังยิงเยอะมีป้องกัน damage มีติดคีมาให้เลยถ้าเกิดว่าเงื่อนไขครบซึ่งถือว่าดีแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องลิงก์ก็มีลิงก์ Big Bad Boss ลิงก์กับตัวละครใหม่ได้เลยสบายๆในร่างแปลงนะไม่ต้องห่วงเลยครับใครชอบ21เนี่ย ตอนนี้คือ21เก่งขึ้นเยอะมากจากการที่ว่ามีตัวละครตัวใหม่เข้ามานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันกับด่าน Red Zone ว่าจะเป็นยังไงนะครับใน Red Zone เซลแม็กกับทีมนี้ทีม 200% นะครับ
さあ、ティータイムを始めましょう。
เป็นไงครับฉาก intro ของ21ตัวใหม่บอกเลยว่าเท่มากไม่ใช่เท่จะบอกว่า OST มันดีมาก นะคือถึงแม้เป็น intro ตัวข้างตู้อะแอนิเมชันมันเร็วแล้วเว้ยแต่แบบมันเหมือนกับพวกสามารถชงชาเลยคือมัน OST มันดีเว้ยซึ่ง21ตัวข้างตู้เนี่ยเพลงมันดีมากเลยนะผมชอบมากเลยทั้งตัวใหม่ทั้งตัวข้างตู้ผมชอบ OST ของมันมากๆนะครับซึ่งนี่แหละ intro ของเขาก็ได้ทำงานเรียบร้อยทำงานเสร็จปุ๊บ buff 4 turn แรกมาเต็มได้ NK Defense เต็มบวก 120% 4 turn มีโอกาสในการเบิ้ลไม้ตาย 70% 4 turn ดังนั้น4 turn น่าจะเป็น turn ทองของเขานะครับของเธอเลยทีเดียวซึ่ง จะบอกว่าเป็น turn ทองก็ถูกแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมติดเบิ้ลโอกาส 70% เนี่ย มันก็จะกลายเป็น turn หมาทันทีนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มันตีเบิ้ลไม้ตายเนี่ยมันส่งผลสำคัญไงอย่างเอฟเฟกต์ไม้ตายเนี่ยมันเพิ่มให้ตัวเขาเองได้ ATK Defense 40% 4 turn ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันตีไม้ตายแค่รอบหนึ่งต่อ turn เนี่ยมันจะ fail มากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะตีกี่ครั้งใน turn นี้นะ ตัวนี้ตีได้สูงสุด3ครั้งต่อ turn เนาะตีรอบแรกจากใน turn รอบ2จาก passive ติดเบิ้ลแล้วก็รอบ3จากการอัพเส้นทางนะ เดี๋ยวให้ยืนคู่กับตัวใหม่ไปเลยนี่ มี sup ช่อง3จากตัวฟรี 30% defense ตั้งต้น 201,000 นะครับก็ยังคงตั้งต้นน้อยเหมือนกับตัวละครตัวใหม่ที่เป็นตัวหน้าตู้เลยบวกหลังยิงก็มีแหละแต่ว่าหลังยิงเนี่ยบวกน้อยกว่าตัวใหม่ด้วยซ้ำที่เป็นตัวใหม่ตัวสีฟ้าเนี่ยครับผมเพราะว่ามันมีการบวก defense แค่จากเอฟเฟกต์ไม้ตายอ่ะอย่างตัวกาชาสีฟ้าเนี่ยมันยังมีบวกทั้งจากเอฟเฟกต์ไม้ตายบวกทั้งจาก passive skill ไงแต่ว่าอันเนี้ยไม่น่ารอดเท่าไหร่นะครับ มันเลยต้องเน้นการติดเบิ้ลมากๆให้มันพึ่งโอกาสในการเบิ้ลเอาเปิดมายิง4ล้าน ถือว่าแรงนะเพราะว่านี้คือไม่ได้ run link Big Bad Boss เนี่ยนะครับผมตีแรงใช้ได้ครับมาและเบิ้ลเป็น4ล้าน4นี่แหละ defense ก็มากขึ้นนะครับ damage ก็มากขึ้น กลับมาใหม่ก็จะได้ตีแรงกว่าเดิมและเบิ้ลธรรมดาอีกรอบหนึ่งจากกระดานนะ เสียดายมากเลย อุตส่าห์มาสุดขนาดนี้น่าจะเบิ้ลไม้ตายไปเลยเนาะ นี่นะครับโดนยิงเข้ามา อย่างน้อยตัวนี้ก็มีการ damage ติดตัว 21% อยู่นะ ต่อให้มันมี defense แบบเปิดมาน้อยแต่ว่าน่าจะโดนเตะปกติน่าจะไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าน่ากลัวแหละพวกตัว21พวกเนี้ยครับก็ควรค่าต่อการอัพลิงก์10นั่นแหละเพราะมันมีลิงก์ Big Bad Boss กันส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อัพลิงก์10ก็คือจะเล่นลำบากขึ้นนะครับมันจะเสียเปอร์เซ็นต์พลังตรงนี้ไปไง นั่นแหละตัวใหม่นี่ตี6ล้านเลยเหรอเนี่ย ตีแรงเลยว่ะ6ล้าน6ล้าน3ครั้ง ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวลองกลับมาดูครั้งหน้าครั้งใหม่ที่ว่า ตัวเหลืองเรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะ ตัวฟรีนี่ยังยิง6ล้านเหมือนเดิมนะนี่ตัวฟรีแบบโชว์จัดๆเลย เบิ้ลก็เป็น6ล้าน5เอาเรื่องเอาเรื่อง นะ โอเคผมอยากพยายามให้เราได้ทำงานลิงก์ Big Bad Boss เนี่ยนะจะได้เห็นพลังเต็มเปี่ยมของตัวข้างตู้เนี่ยครับผม ต้องหาจังหวะเลือดต่ำก่อนนะ ซึ่งก็ยากอีก มาครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลิงก์ก็ยังคงไม่ทำงานเหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้น่าเสียดายจริงๆ defense ตั้งต้นตอนนี้ 400,000 นี่แหละพลังของการติดเบิ้ล ถือว่าถึกเลยนะเดี๋ยวนี้เพราะเกิดว่ามันเบิ้ลเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมี defense ที่มากกว่าเดิมเยอะเลยอย่าง turn แรกเนี่ยมันตั้งต้นแค่ 200,000 เว้ยพอได้ติดเบิ้ลสัก2ครั้งเนี่ยตีไม่ตาย2รอบเนี่ย defense ดีดไกลเลยนะครับพอจากตอนแรกเนี่ยมี defense แค่ 200,000 กัน damage 21% เนี่ยอาจจะดูเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าพอเป็น defense 400,000 กัน damage 21% เนี่ยมันเริ่มดูดีแล้วไงนี่แหละคือการติดเบิ้ลไม้ตายสำคัญมากนะครับคิดภาพถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมเบิ้ลไม้ตายจากไอฉาก intro นี่คือแบบโอ้โหเครียดอะน้ำตาไหลอะ 70% น่ะ ซึ่งประเด็นก็คือมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ไงครับผม <laughs> เฮ้ยโดนดักหน้าโดนเจ็บไหม ถ้าโดนเจ็บแต่ผมว่าไม่น่าเจ็บอะ defense 400,000อะ มันไม่น่าเจ็บเท่าไหร่ครับเสียดายมาก 4.5 ล้าน ถ้าเกิดว่ามีลิงก์ Big Bad Boss คงไปแบบสักหลัก5ล้านกว่าๆได้นะผมว่านะติดเบิ้ล4.8 ล้านนะครับ defense ก็มากกว่าเดิมไปอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ว่าไอฉาก intro จะยังคงอยู่กับเรา เพราะนี้ก็เป็น turn ที่3แล้วไง turn หน้า turn 4แล้วก็อีกครั้งก็ turn ที่5ก็หมด passive ไปแล้วก็ตีเบิ้ลไม่ได้แล้ว ทีนี้ก็คือพลังดิบจะหายไปหวบหนึ่งเลยเพราะว่ามันขาด ATK Defense จาก intro 120% เลยนะครับ สำคัญไหมก็ถือว่าสำคัญมากเหมือนกัน แต่ผมมองว่าถึงแม้ไอเอฟเฟกต์ 120% จากฉาก intro จะหายไปอ่ะ แต่ถ้าเราได้บิวอัพจากเอฟเฟกต์แม้ตาย4 turn มาเรื่อยเนี่ยมันก็สามารถเอามาทดแทนกันได้นะ damage คงประมาณตกอยู่ที่แบบยิง6ล้านได้อยู่ ถ้าเกิดว่าเราอัพลิงก์มานะครับเพราะว่าอันนี้คือเราไม่ได้อัพลิงก์ไง มันก็เลยจะขาดหาย damage หลักของมันไปนะครับลิงก์ Big Bad Boss เนี่ยสำคัญจริงๆยอมรับเลยเอาละครับถึงแม้ฉาก intro จะหมดแต่ว่าครั้งเนี้ยเราได้ลิงก์ Big Bad Boss อ้าวได้ปะวะได้เดี๋ยวตัวใหม่แปลงร่างโอเค แต่ถ้าตัวใหม่แปลงร่างมันก็ฮิวเลือดเนี่ยผมบอกแล้วว่าทีมมันขัดกับลิงก์ Big Bad Boss คือโคตรเลยเว้ยคือ turn เนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถแชร์ลิงก์ Big Bad Boss กับตัวข้างตู้ของเราได้นอกจากว่าจะกดแปลงร่างตัวใหม่เพราะถ้าแปลงร่างเนี่ยมันได้ลิงก์เพิ่มมาคือลิงก์ Big Bad Boss ในร่างแปลงของตัวสีฟ้า แต่มันขัดกันก็คือพอแปลงร่างเนี่ย ตัวใหม่มันฮิวเลือดไงเนี่ยฮิวปุ๊บเลือดเกือบเต็มลิงก์หายยังได้ลิงก์อยู่ยังมีลิงก์อยู่ว่ะยังได้ลิงก์อยู่ว่ะโอเคงั้นก็ไปจัดไปเลย <laughs> ยังมีลิงก์ Big Bad Boss ทำงานอยู่นะครับตอนนี้ defense อยู่ที่ 390,000 นี่ไงเสีย intro 120% ไปก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าก็ยังคงได้อยู่กัน damage 21% นะครับ let's go ฮะ Damage ผมว่าน่าจะยิงหลัก5ล้านกว่าๆได้เลยนะ ไม่5ล้านก็6ล้านกว่า อย่างน้อยก็มีลิงก์ Big Bad Boss และ turn เนี้ยมี support ด้วย 40% น่าจะแรงจู่ใช้ได้นะครับ ยังไงฮะ ยิงเท่าไหร่เอ่ย4ล้าน4เบากว่าที่คิดเยอะเลย4ล้าน4นะครับติดคีไป1เบิ้ล high chance ไม่ทำงานโดนยิงไม้ตายเข้ามาก็คงไม่เจ็บเท่าไหร่ 58,000 โอเคได้อยู่ อย่างว่าแหละมันก็ยังแบบมีกัน damage ของมันอยู่นะ ผมว่าข้างตู้ตัวใหม่คือถ้าเป็น 55% อาจจะไม่เดือดเท่าไหร่ว่ะ พอมันเสียฉาก intro ไปคือมันแบบมันไปไวมากเลยอะ ผมว่า intro ของ21ข้างตู้มันจบไวเกินไปไป4 turn มันแป๊บเดียวอะ กลับมาใหม่แค่แบบครั้งหนึ่งคือหายแล้วอะ มันแบบเน้นเกมเร็วเกินไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอยากให้มันอยู่สัก สูงสุดสัก6 turn น่าจะโอเคนะกำลังโอเค จะได้แบบอยู่ในช่วงเกมกลางๆได้ด้วยอันนี้มัน4 turn มันแป๊บเดียวมันจบแล้วนะครับพอหมด intro ก็คือแบบพลังดิบหายไปเยอะเลยครับตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ผมเลยเสียดายมากเลยอะ ต่อให้มีโอกาสในการคีหรือว่าติดคีง่ายๆตอนเราเลือดต่ำหรือว่าศัตรูเลือดต่ำเนี่ยแต่ว่า damage เป็นตัวเลขพลังดิบมันก็จะหายไปเยอะไง ตี4ล้านติดคีก็ถือว่าไม่ได้เท่าไหร่นะผมว่าเฉยๆมาก เสียดายมากเลยแฮะด้วยความที่ว่าตัวผมอะผมมีแค่ 55% ไงตัวข้างตู้ก็คือแบบ 55% แล้วมันเก่งจริงก็คงจะเก่งยากมันจะเก่งจริงๆก็คือแบบเป็นตัวละครที่ว่าสามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็มีหน้าที่ support ให้ทีมอะพอเป็นข้างตู้ที่ว่าเน้นทำ damage เน้นเป็นตัวละครหลักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้เด่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า stat น้อยบวกกับว่าตีแค่ supreme damage ไงก็เลยแบบว่าทำให้ damage ไม่ได้แรงที่เราคิดเอาไว้ นะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าได้มาปลดเส้นทางสัก1หรือ2ทางเนี่ย ตัวนี้น่าจะเก่งอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามัน stat มากกว่าเดิมเนาะน่าจะดูโอเคขึ้นแต่สำหรับผมที่ลองเล่นมาครั้งเนี้ย ผมว่า 55% ก็มันก็พอเล่นได้แต่ว่าไม่ค่อยประทับใจผมขนาดนั้นนะผมเฉยๆกับมันไม่ได้แบบว่าดูว้าวมากผมเสียดายที่ว่า intro มันบวกเวลาน้อยไปหน่อย มันอยู่แค่4 turn มันรู้สึกว่าแบบมันแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วอะครับผม แค่อยากให้ว่า intro อยู่นานกว่านี้หน่อย นั่นแหละ อย่างน้อยผมอยากให้ตัวข้างตู้เนี่ยมันสามารถ support ทีมได้นะ กลายเป็นว่าผมมองกลายเป็นว่าตัวฟรีอาจจะเก่งกว่าตัวข้างตู้หรือเปล่าเนี่ย ดูดิยิงกัน3.5 ล้านเองอะ เพราะตัวฟรีอย่างน้อยแล้วก็สามารถฟาร์มดาวรุ่งง่ายๆไง ตัวข้างตู้ไม่เปิดหากันนะอันนี้เบิ้ล high chance มา ซึ่งการตีครั้งนี้มันติดคีแน่ๆเพราะว่าเราเลือดต่ำนั่นเองก็ยังโอเคที่ไม่มีการติดคี 100% มาให้เมื่อเราเลือดต่ำหรือว่าศัตรูเลือดต่ำใกล้ตายนะครับก็ยังโอเคอยู่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าได้ปลดเส้นทางเนี่ยน่าจะดูคงน่าเล่นขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะใครมีปลดทางมาลองแชร์ความเก่งของมันกันได้ว่าเก่งขึ้นมากว่านี้มากหรือเปล่าน่าจะได้รู้กันนะครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย